เฮ้ย
ขากล้องจะได้
ขากล้องกันยังเย้ขากล้องอยู่ในมืออยู่ <laughs> ชอนยังจังได้โอ้ยนี่ก็ต้องสร้างทานแท้ดิ ขากล้องอยู่ในมืออยู่บ่เจอขากล้องอยู่ไส
ลองถามมัน
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ สบายดีสบายดีและสวัสดี พ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่า การยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสู่ช่องน้องไซลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กลับมาพบกับพ่อกับน้องไซลาในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็อยู่ที่บรรยากาศเฮือนแม่จอนคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงน้องไซลาในพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงเปลี่ยนแห้ง อ่าโถเป็นไข้พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงน้องละเสียงเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ยเป็นไข้ เป็นหวัดเนาะฝนตกตากฝนมาสองมื้อพี่น้องเอ้ย อ่า กะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกะว่าสีพากัน กลับเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าเฮากะ อ่าสิได้มาเก็บเครื่องกับเพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นหยังคือว่าสิคือว่าเว้าในนั้นเนาะ <coughs> ก็จะชวนกันไปหาดำไห้ดำนาก่อนพี่น้องเอ้ยจักสองมื้อสามมื้อเนาะใจจะได้ลงมาอันเฮ็ดงานทางที่ต่อ อ่าฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยวานนี้ มื้อนี้อันวานนี้เนาะนี่ก็ยังครึ้มอยู่ บรรยากาศก็ได้ วานนี้ฝนตกเอากระหน่ำลงมาป้าดตัวโคตรแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ไปซะนะเฮาก็เข้าไปทักทายสวัสดีทาง น้องๆแล้วว่าหนุ่มๆพี่น้องเอ้ย น้องหลากก็กลับไปเมื่อบ้านวานนี่เนาะ ลงมาเอาน้องๆเพิ่นทางพ่อเพิ่นว่าให้ มาเอาน้องๆเพิ่นแน่ว่าซั่น กลับไปหาดำให้น้ำหน้าซะก่อน แล้วก็น้องหลาก็สิมาบอกทางแม่จอนเลยพี่น้องเลยเนาะอ่าแม่จอน ให้เพิ่น อ่าเคี่ยวเอาเข้าดินแล้วพี่น้องเลยเราก็จะได้ อ่ากลับมาลงอีกเทื่อนึงลงเห็ดอีกเทื่อนึงเนาะ อ่าตาน้องหลาก็ อ่าสิมาเอาเครื่องเอาของกลับไปหาดำให้ดำหน้าซะก่อนพี่น้องเลยแล้วจะได้ค่อยกลับไป กลับมาเห็นงานอีกเนาะ อ่าแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นเมื่อไรพี่น้องเลยกะว่าน้องหลาว่าสิ อ่าบ่โดนเนาะประมาณ สามสี่ มื้อกันแล้วพี่น้องเลย อ่าอันนี้ก็ทางแม่เพิ่นจ้างคนอ่าลกก้ามานี่ เฮาก็สิได้มือถ่ายคลิปทางพุ่นนํเลยพี่น้องเลยเบิ่งคนอ่าลกลกก้าเนาะคันว่าน้องหลาสิได้ ออกไปพี่น้องเลย อ่าเพราะตอนนี้ก็น้องหลาบ่สบายเป็นไข้พี่น้องเลยฟังเสียงก็ยังเปลี่ยน แล้วเนาะ เว้าแทบสิบ่ได้เด้อนี่ก็ได้เฮาฝืนเว้าพี่น้องเลยฝืน อ่าถ่ายคลิปเนาะเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าเฮามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน อ่ามื้อหน้า มื้อมื้อเฮ็ดมื้อบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ไปซะนะเฮาก็เข้าไปเบิ่งไปชมผู้พี่น้องเอ้ยน้องหลากก็มากับอัน บ่าวโก้พี่น้องเลยเนาะส่วนเพิ่นมาอันหับน้องๆน้องจ้อยกับน้องถวยทอง รถจักรคนละคันนะหาก็ฮอดกินนี่ แล้วก็จักบ่ฮู้ว่ากับน้องเพิ่นเฮ็ดอีสังแน่เนาะไปเฮาก็เข้าไปทักทายสบายดีทางน้องๆกันเลยพี่น้องเลย แล้วก็เข้าไปหาทางแม่จอนพี่น้องเนาะ อ่า ไปบอกเพิ่นว่ามื้อใดสิได้ลงมาแล้วให้เพิ่น เอาเข้าดินเนาะให้มันแล้วซะก่อนว่าซั่น อ่าเฮาก็สิได้กลับมาเฮ็ดอีกเทื่อเนาะ อ่าเดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่งปอกปูนนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นสั่งมา ไปโซนน้องๆเพิ่นเก็บเครื่องเก็บของเอาไว้เป็นเป็นระเบียบก่อนถึงจะได้เมื่อก็ได้เนาะ อ่าเก็บเครื่องพอเพิ่นบอกว่าเก็บไว้หมดโลดเครื่องของเป็นสวอกสวรรค์เอาอย่างปกคักแน่พี่น้องเอ้ย อ่าเมียนเฮือนเมียนซานเรียบร้อยอยู่พุ่นแหละเนาะ อ่าเอาเครื่องจัดเครื่องจัดของไว้เป็นระเบียบถึงจะได้กลับเมื่อเพราะว่า เราจะปะสะทรายบ่ได้เนาะอย่าเพราะว่าอย่ามันเหี่ย อย่ามันเสียพี่น้องเลยเฮาก็แบบ อ่ายังบ่ค่อยไว้ใจเนาะพี่น้องเนาะแม่นอยู่ว่ามีคนอยู่แต่กลางคืนได้เนาะคนมันสิลักมันก็เข้ามาเอาคือเก่านั่นแหละ อ่าโจรซันเบิร์นว่าโจรเนาะพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวน้องเราก็เข้ามาเบิ่งบรรจภาพ อ่ากล้องหลังเด้อพี่น้องเด้อบัดทีนี้เนาะ ฝนเนี่ยโปรยปลายลงมาอยู่พี่น้องยิบยิบอยู่นี่ก็ได้ฝนตกลิ้น อ้ายพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเป็นวัดเนาะ อ่าโท มากันสองหนุ่มพี่น้องเอ้ยผู้ ทางประตูมันสิไปใส่เด้น่ะเนาะ สิชวนกันมาเก็บเครื่องเก็บของนี่แหละ อ่าโท บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ฝนตกอยู่นี่ก็นะยิบยิบอยู่บ่เซา อ้าโธ่มีแต่น้ำมีแต่เปื้อเปื้อนแท้นี่ แบบจากใส่ไฟใส่ฟืนใส่ไฟกะ ยากลำบากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเฮ็ดก่อหรือว่าอีสังกันเนาะ แต่สำหรับห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเขาก็เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวยังไปถ่ายพี่ถ่ายงานให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นมาเก็บเครื่องเก็บของสักก่อน ทางน้องเพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดปีสังอยู่พี่น้องเอ้ย จักพากันเฮ็ดปีสังเนาะอันนี้ก็ได้ พุ่นน่ะ โอ้โธ่ อา อาดผู้ใดนี่นะ <laughs> ทางเบาโก้พี่น้องเอ้ยโอ้น้องจ้อยตื่นนอนแล้วบ่
โดย
โอ้ตื่นแล้ว โอ้โธ่ สบายดีน้องจ้อยเนาะ
โดย
<laughs> เป็นยังไงจิตใจฝนตกเมื่อคืนนี่เปียกบ่
บ่
บ่เปียก
โดย
โอ้บ่ได้แข่งเนาะได้สิเปียก บ่ได้แข่งฝนเนาะ ฮะกินข้าวแล้วบ่เช้านี่
ยัง
ยังอยู่
โดย
ถ้วยทองให้กินนี่สั่งถ้วยทอง
ปิ้งซี้นหมู
เอาลูกแล้วแม่พี่ยังยังตุ้มผ้าห่มอยู่นี่มาเอาอะไรก็ได้ พับผ้าห่มมาพับไปสั่งเอาไว้ล่ะ
โดยโดยโดย
อ่า เก็บเครื่องเก็บของน่ะเป็นศอกสวรรค์นี่บกข้างแน่นี่ เดี๋ยวทางพ่อเพิ่นมาเพิ่นสิ ด่าเอา ยังบ่เก็บเครื่องวะเนาะ มีสั่งกินตอนเช้านี่
ตำมักแตง
ตำมักแตงใส่กระโตกข้างในไหม โอ้ย ตำมักแตงพี่น้องไง ปิ้งซีนวันนี้นะ
โอ้ย
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้นี่ นี่ก็มักแตง ฮาโธ่ แม่จอนเพิ่นจะมาทันลงมืออันตักทรายเข้าเนาะ ทรายนี่เพิ่นส่งมาเบิดแล้วบ่ถวยทอง
โหยไปแล้ว
เบิดบ่จักรถนี่นะเพิ่นส่งมา
สิบ
สิบรถบ่
หน่วย
อ่าพี่น้องเอ้ย สิบรถ น้องหล่าคิดว่าเพิ่นยังบ่ทันส่งมาเบิดเนาะอู้ทางนี้ก็ได้โพดโพแท้นี่เนาะ
มันยังตกมา ตกมา
<laughs> บ่ได้เรียกเราหาวนอนรถนี่
มาตกอยู่แล้ว
ฝนมาอีกแล้ว เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นมาอีกแล้ว โอ้ยไปใช้กระโตกไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวยังเมียนเครื่องก่อนก็ได้ทางนี้ก็ยังบ่ทันกินข้าวคือกัน
บอกว่าที่บตกแหงเนาะ
หวังว่าสิบ่ตกแห้งเนาะเอาไว้แห้งๆนี่เรียบร้อยเด้อนี่
เรียบร้อย
<laughs>
จังแล้ว
จ้องทางนี้ให้เป็นไข้อยู่นี่ฟังเสียงแล้วก็เสียงจนมันว่าอยากได้นะ เฮ็ดช่างนั่นน่ะสูตรล่างกระโตกว่า <laughs> ฟูเปื้อนขนาดนอนี่ เปียกเลยพี่น้องอะฝนพาเข้ามาว่าเถอะทอง
หน่วย
อ๋อพี่น้อง
คนพาเปียกเบิดคืนเลย
ฝนตกแห้งบ้างเมื่อวานนี่นะ
โดยแห้งอยู่
แห้ง
ตกเบิดมื้อ
ตกเป็นมือเว้น
คืนนี้ก็เบิดคืนอยู่
คืนนี้ก็เบิดคืนปาดโถอยู่กันสองหนุ่มจะเพิ่นพี่น้องเลยเฮ้ย
โดย
เหยียบกรุ๊บเลยเด้ <laughs> ใช่หนึ่งหนึ่งจะบ่เข้าบ่ได้หนึ่งบ่
ได้นึ่งไหมข้าวเย็น
โอ้กินข้าวเย็นก็กิน
จักสิกินได้หรือเปล่า
ได้นะเว้ยบ่ได้ก็ต้องได้แหละตอนนี้เนาะโก้หิวแล้ว บ่ได้ก็ต้องได้แหละ <laughs> ไปกินข้าวกันพี่น้องเลย มามาเบิ่งอาหารเช้ากันพี่น้องเลย มีอันมีซังนี่แดงๆแหนมบ่ แหนมแล้วก็ปิ้งชิ้นหมูตำแตงพี่น้อง อาหารเช้า
แรงไม่ให้มันแรงเอาดิ
เอามากินข้าวก่อนเดี๋ยวจะคอยเก็บเครื่องเก็บของเนาะ นั่งโกนั่ง กินข้าวได้จาน
กินข้าวเย็น
ว่าชิมาได้
นั่นแหละมามา
ตื่นเอ้ยห้าโมงว่ามามาว่าชิมาบ้าน
เดี๋ยวผมตื่นแล่นเลย
ไม่ยัง
เอามาเถอะครับ
มะนาวไปดิ
พวกนั่งตรงคนก็ได้นั่งตรงโก้
เดี๋ยวมันยาวว่าเครื่องจง
จกเอาเลยเนาะ
ทำไมแหละ
ให้เขียนมือยาวได้
ข้าวเย็นครับ
ติดกันก็
ค่อยกินเนี่ย ติดคอ
เขาเป็นอะไร
ข้าวเย็น
เย็นเย็นก็เย็นรีรอว่าถวยเย็นไหน
แข็ง
ก็แข็ง เย็นก็เย็นรีรอแล้วก็โอดโฟแล้วว่าอะไรกันเนี่ย
มันว่าเย็นธรรมดาแล้วเข่าแข็งนี่
มันเย็นธรรมดา เย็นจนแล้วเนาะ เย็นจนแล้วพี่น้องแต่ได้กินเนาะเอามาห่อนท้อง สามหอดเฮือน มากะไก่ขับรถเป็นชั่วโมงบนนอกก็บ่ฮอดกันเลย เมื่ออีกชั่วโมงอีกนี่ดีเที่ยงนะบ่ฮอดบ้านนะเบิ่งละ
ลงไป
บ้านจะบ่อยากได้ของเขาเนี่ยนะ โอ้ปีงแหน่มันปีงจนใหม่
อืม
<laughs> บ่ได้ปีงนี่
นะมันได้ละ
มาจ้อยว่า
ปิ้งน้ำ
ว้าเดี๋ยวไปส่งเป็นทาน
ปิ้งน้ำ น้ำนี่โทรศัพท์น้ำเหมือนปีอะ
กินกินกินอิ่มแล้วก็มา ว่าสิว่าสิได้ให้เมียก็บ่ได้เห็นละเบิ่ง ฝนตกอยู่คุมื้อ มันสาบก็สาบบ่ได้เนาะคนใช้ก็คนใช้บ่ได้คำบ่แดด
แดดอะไรได้ไหม มาหากันสิแดด เป็นไร อืม ปันไหนวะ
กินในจ้อย แม่จ้อนเพิ่นอยู่ถึงเหรอ
อยู่ หน้าเป็นสิกินข้าวอืม
สั่งแล้ว โอ้ย เข้าละ คำว่าเอาสองเบื้องปั้นมันอยู่เว้ยนะ เนี่ยจ้อย นี่มาสุดท้าย กินโลโก้เหรอ อีมา วัยรุ่นกินน้อยนะวัยรุ่นเนี่ยแล้วจ้อย จ้อยเนี่ยผู้เฒ่ากินร้ายแล้วจ้อยเนี่ยผู้เฒ่ากินร้ายจัง แล้วก็
ถึงมาแล้ว เสียงมันเมาคือมาติดใจ
อิ่มอิ่มอิ่ม มานะพี่น้องเลยโอ้ย จำชื่อกับผู้เฒ่าเลยเนาะกินลายเลยโอ้โหเช่เลยโอ้ยโอ้ยเอาดีๆไหมเฮ้ย
เบาซิอย่าเบาซิ เยอะๆอยู่ เบิ่ง
อ่า ฮะเก็บเครื่องเก็บของถ่าซะเฮา แกไปรถเครื่องของคู่ไอ้ยัง ล้างถ้วยไปบ่นะ อ่าไม่ได้อันปกเครื่องปกของอะไรไว้ตัวท้อง
โอ้ย
เอาประหมนะปกไปช้างนั่นนะ ข้าวสารบ่
ปกปกปก ใครอยากได้มาเอาได้เลย
โอ้ยเป็นหวัดเลยพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
ตุ้มประโหมไหม
เดี๋ยวผม โอ้ยเบิ่งน้องจ้อยเดี๋ยวพอแห้งแล้ว ครับปะ
เจ็บคอเลย
เอาบ่ได้ของเครื่องของ
มาหากิน
โอ้พี่น้องเลยไป เก็บเครื่องเก็บของเมื่อบาทนี่
มีหมูเยอะ
เดี๋ยวมาไทย ทักถามไปจอนลงไปโก้ลูกจ้อยเอาพายถุงพายถุงพายลงมาหน่อยเด้อ
ไป
นั่นถุงพาย
ตรงอ้องบ่อย
เออถุงอองกับอองจ้ะอันนี้ผมปกไว้ก่อนเครื่องนี่ปกไว้เนี่ย นี่นี่นี่ สวกสวรรค์นี่ผ้านะเก็บไว้แล้วข้างในเด้อ
จอน ฝากฝากเบิ่งเครื่องนี่เด้อ
ฝากมันเครื่องได้ไหมจอนเด้อ
เบิ่งเครื่องเบิ่ง
ว่าเจ้าอยู่พ่อไปใช้เลยนะเอาก่อน <laughs> โอ้ยถามก่อนจังหน่อยมาเลยกันเลยสิไปป้ากันเลยโอ้ย ให้นี่นี่ <laughs>
เจ็บแข้งแข้งไข่เห็นบ่
โอ้ปูนมันปุกไว้แล้วเนาะนี่ คิดว่าจะมาทัดปุกซะดอก โอ้ย เอาสบายดีแม่จอนเนาะ
สบายดี
ปาโทเจ้า
สิเมื่อปลากันแล้วบ่
โอ้เมื่อแล้วเนาะ <laughs> โดยชิมหาดำให้ดำหน้าก่อน
มาดำนา โดย
อ่าจะได้ก็ฝากแม่จอนนั่นแหละแม่จอนเบิ่งเบิ่งให้เด้อเครื่องของเด้อ
โดย
อ่าฝากเบิ่งให้แน่ เครื่องของชิมหาหาดำให้ดำหน้าพุ่นแหละประมาณนั้นสามมื้อหรือสี่มื้อจะจะได้ลงมา
โดย
ภารกิจนะครับคนดินผู้ใดเอาเขานี่ แม่จอนเองบ่
โดย
เออ ดำให้ดำนาเรียบร้อยหมดแล้วเนาะเจ้า
โดยเรียบร้อยแล้ว
เออ ไม่ได้ครับภารกิจเอาเข้าดินบัดนี้เนาะ
จะเอาเขาดี้
โอ โธ่ได้เจ้าของแล้วนี่
มาได้ห่อเลย
ได้ห้องหนึ่งห้องที่สองเอาเข้าจะชวดรถตอนนี้เข้าเต็มแล้ว <laughs> จังเด้วันนั้นเนาะ <laughs> พี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วบ่เจ้า
กินแล้วเขาตำมักแตง
อืม เพราะไข่เสียงเปลี่ยนนั่นนะ เป็นไข่เลย
โดย
บ่ไหวแล้วไปใช้อยู่เฮ็ดงานกันเลย เมื่อก็จะบ่ได้ดำดอกหน้านี่สิได้นอนแหละพักผ่อนเอาแห้งเป็นไข้
โดย
นั่นล่ะก็ได้
จากมือเลย
หาก็เป็นเมื่อคืนนี่
จากจาเด้อ
โอ้ย
ว่าได้จันเข็มอีก
ซักยาบ่อยากซักแล้วยาหน่อย
<laughs>
<laughs> แห่งญาติเนาะหมอมาก็โดนโดนต่างแล่แล้ว <laughs> เฮ้ยพอได้แม่บอกหมอมาซักยากับบ่เห็นแล้วข่อยในเฮือนน่ะ โดดปงเยี่ยมไปแล้วไปบนอื่นแล้ว โดดละต่างไปเลยหมอเข้ามาก็บ่เห็นแล้วบัดนี้อ้าวไปใช่วะ ไปนอนบนไม้ล่ะย่านเค็ม อ่า เอาข้าวดินเบิดเนาะเอาข้าวกันจะค้นนี่ เบิดลูกเบิดหลานนี่บ่
ว่า ลูกหลานนี่แหละ
อ่าโตบ่พอดีเขาข้าวบ่
โดย
อืม
จ้า
ดีแล้วแล้วบ่มีเวียกเฮ็ดเอาข้าวรถ มันจังไวมาบันมาไม่แต่เริ่มลุยเฮ็ดเวียกต่อ อ่า
แล้วหน้ามันคือเพื่อที่นั่งที่เวียกดูต้องสวดชีดินก่อน
อ่า ใครก็นั่งอยู่ล่าเนาะ
โดย
อ่าใครก็อยู่ถิ่มเหือถิ่มแห้งซื่อๆนี่เอาเหือเอาแห้งมาใส่อันกับทรายนี่ จักรถผลน้ำมันนี่บ่แม่จ้อนฮู้บ่
ชีปโหลด
สิบรถบ่อืม สิบรถพี่น้องเอ้ยน่าสิพออยู่หรอกเนาะ
โดย
เบิ่งในอีกสามห้องสี่ห้องเนาะ ห้องตัวนี้ก็ครึ่งแล้ว นั่น ทางนั้นก็เป็นวัดนะบ่น้อยๆนั่นนะ
เมื่อก็ไปห้องหมอเจ็บหู หูน้อย
นั่นบ่
โดย
อ่าไปโรงหมอเจ็บหู ได้เชียน <laughs> เราลองเราลองสิได้มือป้าได้บัดนี้เด้อแม่จอนเด้อ
โดย
อ่าอยู่ดีมีแฮง
กะ
อ่า
ที่มันให้ในลูกเด้อ
อ่าสิได้มือขอโตมือก่อนพี่น้องเอ้ยบัดที่นี้จะได้ก็ฝากเบิ่งคือเบิ่งของให้นำ
โดย โดย
อ่าเบิ่งได้เนาะให้โจรขึ้นมาว่าโอ้ยขึ้นรถว่าซั่น เบิ่งให้ได้เนาะบ่ให้โจรขึ้นมาได้เนาะจ้อยเนาะ เออบ่ไหวได้ติ เครื่องของยังหลายอย่างเนาะอยู่หั่นมีแต่เครื่องสำคัญเบิดได้
โดยมิติพอแล้วมันยัง
อ่า
เรามานอนนี่
มีแต่ฝากเพิ่นเบิ่งแน่เนาะ
นอน เพิ่นมายัง
อ่าเป็นสวอกสวรรค์ไปจัง
แนวเพิ่นนอนดีๆเด้
เครื่องมือเต็มอยู่คันเพิ่นเอาไปเบิดโอ้ยเรียบร้อยเบิดหลายล้าน เครื่องมีแต่เครื่องแพงครับสวรรค์ก็มี สี่พัน ห้าพันโห แพงแต่ละอันก็ได้เดี๋ยวหันนะ อ่ะเดี๋ยวน้องหลามมาถ่ายเบิ่งงานก่อน เพื่อนเจ้านี่ก็ไปจังมารอบนี้ก็จะได้สาบแล้ว สลับห้องน้ำมานะ จะได้สาบซะก่อน อ่าแต่กับมันฝนตก เสียคอตัวลาก่อนไอ้จอนเลยกลับไปหาดำให้ดำหน้าพุ่นแหละ อ่าแล้วให้แล้วน่าจังจะได้พ่อกันอีกเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
เอาขอตัวเมื่อก่อนสบายดีแม่จอนเนาะ
สบายดี
โอ้พี่น้องเลย จะชวนกันคนดินต่อว่าเจ้าเจ้า
เลย
ไปน้องจ้อย เดินทางเฮา พี่น้องเลย โอ้ยเรียบร้อยไปแล้วของน้ำก็ได้ ไปสนะก็โอเคเนาะสีประมาณนี้แล้วน้องสลาก็ได้ ไปพบพ่อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปถือทองไปเดินทางเอาเบิร์นแล้วบ่เครื่องของย่างได้ใส่ชักแบตก็ได้ เอาแล้ววะ เฮ้ย
ขากล้องจะได้
ขากล้องกันยังเย้ขากล้องอยู่ในมืออยู่ <laughs> ชอนยังจังได้โอ้ยนี่ก็ต้องสร้างทานแท้ดิ ขากล้องอยู่ในมืออยู่บ่ ขากล้องอยู่ไส
ลองถามมัน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวของแท้นี่รอเนาะเห็นจับอยู่ในมือยังถามอยู่
บ่ได้
สบู่ได้จ้ะ เอาละ
เอาแล้วไป
เอาแล้วบ่
เดิน
ครีมได้จ้ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วบ่ห้อยตีนเด้
เอาแล้ว
เอาแล้ว <laughs> ไปไปไปออกมือเล่นก้อนเล่นก้อน
ไปได้ไปได้
ไปสนะกะโอเคพี่น้องเลยอ่าสีประมาณนี้แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องหลาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลยโอ้ยไปพ่อๆกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปจะขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนนะพี่น้องเนาะโดยสบายดีพี่น้องเลย บ่ฮู้ว่าฝนสิตกอ่าตัดทางหรือบ่พี่น้องเลยฝนแบบครึ้มกันดีรอเนาะนี่ ฝนตกกะเปียกหนาวสั่นได้บัดนี้